สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมา
โอ้ยแม่นั้น
ก็ชอบ
ไม่เห็นว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวเหรอ คนเยอะจังเลยเด็กๆถึงแล้วลูก
อะไรอ่ะ
นี่ไง
สงสารเหรอ
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เออพี่เจอมาดิ
คนเยอะจัง
มาที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แหละไปดูก่อนไม่ต้องถามเยอะเลย อืม
ลงมาข้างหน้าก็มี
เอาเอาน้องเอาน้องอ้วนมา
ไม่ต้องเอาไป